สวัสดีครับ พบกับโค้ชเอิญเป็นประจำและสาระดีๆในการดูแลสุขภาพเช่นเคย โค้ชเอิญไปเจอบทความหนึ่งเกี่ยวกับการลดแคลอรี่ทำให้เราเนี่ยแก่ช้าลง การมีอายุยืนยาวเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา แต่อายุที่ยืนยาวนั้นเนี่ยจะต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ คงไม่มีใครหรอกครับที่อยากมีอายุยืนแล้วต้องนอนอยู่แต่บนเตียงหรือนั่งอยู่บนรถเข็น ในปัจจุบันเนี่ยครับมีการวิจัยออกมาว่าการกินอาหารที่มีแคลอรี่เนี่ยให้น้อยลงเนี่ยจะทำให้อายุยืนยาวขึ้น ซึ่งมีคณะผู้วิจัยเนี่ยที่ได้วิจัยงานชิ้นนี้กล่าวไว้ว่าที่ผ่านมาก็มีการวิจัยหลายชิ้นที่ชี้ให้เห็นว่าการจำกัดปริมาณแคลอรี่มีผลทำให้สัตว์หลายสายพันธุ์อายุยืนขึ้น แต่ยังไม่มีใครที่เคยพิสูจน์นะครับผลดังกล่าวนี้กับมนุษย์ การวิจัยในครั้งนี้จึงเป็นก้าวแรกของการศึกษาถึงผลที่ดีของการจำกัดปริมาณแคลอรี่ในมนุษย์ครับ ซึ่งนักวิจัยเนี่ยก็ได้รับสมัครอาสาสมัครทั้งชายและหญิงนะครับที่มีน้ำหนักเกินแต่ไม่อ้วนจำนวน 48 คน โดยแบ่งอาสาสมัครออกเป็น 3 กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ 1 ซึ่งทานอาหารปกติ กลุ่มที่ 2 จำกัดปริมาณแคลอรี่ลง 25% กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มที่บริโภคอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำโดยเริ่มจาก 800 กิโลแคลอรี่ต่อวันแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเพื่อรักษาระดับการลดน้ำหนักเอาไว้ที่ 15% จากน้ำหนักตัวเดิม หลังจากผ่านไป 6 เดือนนะครับคณะผู้วิจัยเนี่ยพบว่ากลุ่มที่1เนี่ยกลุ่มที่ทานอาหารปกติเนี่ยสามารถลดน้ำหนักลงไปได้ 1% จากน้ำหนักตัวเดิม และกลุ่มที่2เนี่ยสามารถลดน้ำหนักลงไปได้ประมาณ 10% และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 3 สามารถลดน้ำหนักลงได้เกือบ 14% ของน้ำหนักตัวเดิมเลยทีเดียวนะครับและคณะผู้วิจัยเนี่ยยังพบว่าหลังจากที่อาสาสมัครเนี่ยลดอาหารระดับอินซูลินในเส้นเลือดจะลดลงและอาสาสมัครที่กินอาหารที่จำกัดแคลอรี่ก็จะมีอุณหภูมิร่างกายที่ต่ำลงด้วย การมีระดับอินซูลินและอุณหภูมิร่างกายต่ำเนี่ยจะช่วยชะลอกระบวนการที่ทำให้มนุษย์ดูแก่เช่นการมีผมหงอกหรือมีรอยเหี่ยวย่นและมีแนวโน้มที่จะทำให้มีอายุยาวขึ้นนะครับนอกจากนี้การที่อาสาสมัครบริโภคแคลอรี่ในปริมาณที่น้อยลงจะทำให้ DNA ถูกทำลายน้อยลงด้วยซึ่งมีหลายทฤษฎีอธิบายว่าการแก่ลงของมนุษย์เกิดจากการที่ DNA ถูกทำลายดังนั้นนะครับยิ่ง DNA ถูกทำลายน้อยลงเท่าไหร่มนุษย์ก็จะแก่ช้าลงเท่านั้นเป็นยังไงบ้างครับด้วยวิธีการง่ายๆแค่จำกัดแคลอรี่ด้วยการกินให้น้อยลงเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะมีอายุที่ยืนยาวขึ้นแล้วแต่อย่าลืมนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ควบคู่การออกกำลังกายไปด้วยแล้วพบกับเกร็ดความรู้และเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพกับโค้ชเอิญในคลิปต่อไปนะครับวันนี้โค้ชเอิญสวัสดีครับ